ด้วยความที่เงินบาทแข็งอย่างเงี้ยสามสิบสามกว่า ทำท่าทำทางจะหลุดสามสิบสามด้วยไอ้จะอ่อนไปนี้ไปหาสามสิบสี่ก็แทบจะมองไม่เห็น คนส่งออกข้าวเลยบอกเลยเนี่ยไทยพลาดการประมูลข้าวในต่างประเทศหมดเลยเป็นเพราะว่าเงินบาทนี่มันแข็งนะฮะและในที่สุดเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอย่างนี้น่าห่วงนะครับสำหรับการส่งออกข้าวปีหน้าของไทยถ้าปัญหานี้ยังแก้ไม่ได้นะครับ นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นะครับได้พูดถึงเรื่องของค่าเงินบาทจริงๆก่อนหน้านี้มีการพูดถึงเรื่องของค่าเงินบาทมาหลายสมาคมแล้วเหมือนกันนะฮะแล้วก็พูดไปในซุ้มเสียงทำนองเดียวกันเลยนะฮะคืออะไรทราบไหมฮะ คือบาทมันแข็งเกิน นอกจากแข็งเกินแข็งเร็วแข็งแรงมากและยังไม่มีวิธีบริหารจัดการทำให้เงินบาทแข็งค่าแบบค่อยเป็นค่อยไปได้เลยนี่คือสี่อาการที่บรรดาสมาคมของผู้ส่งออกข้าวเนี่ยเขาส่งสัญญาณกันมาตลอดนะครับแม้แต่คนล่าสุดอย่างคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์เนี่ยแกบอกเลยนะครับว่าคือถ้าบริหารจัดการเงินบาทให้ไม่เกิน สามสิบห้าถึงสามสิบหก บาทเนี่ยนะครับผู้ส่งออกบอกรับได้ฮะไม่ว่าจะมีต้นทุนในการซื้อ forward ปิดประกันความเสี่ยงของค่าเงินบาทที่จะสวิงอะไรก็แล้วแต่เขาก็มีกำไรกำไรที่เขาพร้อมจะทำถูกไหมฮะแต่ปรากฏว่าคือถ้า คือถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยฮะซึ่งตอนนี้บรรดาสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเขารู้สึกอย่างนั้นจริงนะฮะว่าคือไม่ทำอะไรเลยฮะปล่อยมันไป สามสี่แล้วมาสามห้าต่อสามห้าไม่พอกลับมาสามสี่ สามสี่มาสามสามจนกระทั่งมาสามสาม ยี่สิบสองสูงสุดในรอบสิบเก้าเดือนแล้วเกิดขึ้นสถิติที่ใกล้เคียงกันในรอบสิบเก้าเดือนถึงสองครั้งติดต่อกันในช่วงของต้นกันยายนที่ผ่านมานะครับผลปรากฏว่าตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าหนึ่งมันตั้งราคาขายไม่ได้ ถึงตั้งได้ก็ต้องชดเชยกับการที่เงินบาทแข็งค่า และการชดเชยกับเงินบาทแข็งค่าหมายความว่าข้าวจากประเทศไทยต้องสูงแพงกว่าชาวบ้านหมายถึงสูงกว่าอินเดียสูงกว่าเวียดนามสูงกว่าฟิลิปปินส์สูงกว่าเมียนมานะ แล้วก็สูงกว่าอีกหลายๆประเทศด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นตั้งแพงกว่าแต่ไม่มีใครซื้อ อันนี้ปกติตั้งราคามีสองแบบนะคือตั้งราคาแบบไม่ให้ซื้อเลย ถ้าซื้อก็ถือว่าโอ้โหปิดประตูตีแมวแต่อีกเรื่องคือตั้งราคาให้สูงแต่อยากจะขายเหมือนกันแต่มันไม่มีแต่มันไม่มีแรงซื้อ ก็เลยทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ปวดหัวครับเขาบอกส่งออกข้าวไทยก็จะเจอผลเสียหลายด้านเลยนะฮะหนึ่งข้าวไทยไม่สามารถจะชนะการประมูลในประเทศที่เป็นผู้ซื้อรายใหญ่ได้เลยไล่กันตั้งแต่อินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียแล้วก็แอฟริกาจนถึงตะวันออกกลางนี่คือตลาดขาใหญ่ๆทั้งนั้นที่สั่งข้าวไทยผ่านการประมูลคำว่าผ่านการประมูลก็คือต้องมีประเทศคู่ค้าเข้ามา bid offer แข่งถูกไหมครับปรากฏว่า นายกสมาคมกิตติมศักดิ์ผู้ส่งออกข้าวไทยชูเกียรติโอภาสวงศ์แกบอกว่าตอนนี้ค่าบาทผันผวนถึงเดือนละ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เดือนละนะฮะ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตั้งไปก็ขาดทุนนะครับทีนี้สิ่งที่มีปัญหาต่อไปเนี่ยแกเทียบให้เห็นเลยนะฮะ ทุกๆหนึ่งบาทต่อดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าหรืออ่อนค่าเนี่ยมีผลต่อราคาข้าวไทยเนี่ยสิบห้าดอลลาร์สหรัฐต่อตันไม่ว่าขาขึ้นหรือขาลง เห็นไหมฮะหนึ่งบาทสมมติแข็งนี่กระทบละ สิบห้าดอลลาร์สหรัฐต่อตันต้องแพงขึ้น หนึ่งบาทที่อ่อนอ่ะกระทบละ ถูกลงนะสิบห้าดอลลาร์ต่อตัน แต่ปรากฏว่าพอแกเทียบเห็นอย่างนี้ใช่ไหมแกยกตัวอย่างสิงหาคมเลยสิงหาคมเนี่ยเงินบาทเฉลี่ย สามสิบห้าถึงสามสิบหก วันนี้มาสามสิบสาม ไปปลาย นะกำลังจะไปสามสิบสองแก่ๆเพราะฉะนั้นหมายความว่าก็มีผลต่อราคาข้าวไทยเบ็ดเสร็จแล้วเป็นยังไงห้าสิบดอลลาร์สหรัฐต่อตันฮะ เห็นไหมฮะ คือถ้าเกิดว่าสมมติสมมติคิดว่าจะตั้งราคาขายห้าร้อยห้าสิบนาทีนี้เจอเงินบาทขึ้นไปเนี่ยนะฮะ เจอเงินบาทขึ้นไปอย่างนี้ก็ต้องตั้งเท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบดอลลาร์ขั้นต่ำ ห้าสิบที่เกินมาคืออะไรฮะคือค่าเสียเปรียบจากเงินบาทแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลอื่นๆโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสกุลของประเทศคู่ค้าที่ส่งออกเช่นรูปีอินเดียซึ่งไม่แข็งค่าเลยนะฮะ เทียบกับอะไรดองเวียดนามแข็งค่าอยู่แต่ปรากฏนะแข็งค่าน้อยกว่าประเทศไทยเป็นอันดับที่สี่นั่นเห็นไหมฮะทีนี้สิ่งที่เรามองต่อไปก็ปรากฏว่าการที่เงินบาทแข็งค่าก็เลยทำให้การเปิดประมูลข้าวของอินโดนีเซียทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น ตันเนี่ยนะครับไทยไม่ได้เลยครับ และไม่ได้ก็เพราะว่าราคาข้าวเราแพง และแพงมาจากอะไรครับเพราะ บาทแข็งค่าทีนี้ประเทศที่ประมูลและได้ข้าวอินโดนีเซีย สามแสนห้าหมื่น ตันไปก็คือประเทศอะไรฮะแต่ละชื่อนี่อู้เจ็บๆทั้งนั้นเลยเวียดนามอย่างเงี้ยเมียนมาอย่างเงี้ยปากีสถานอย่างเงี้ยนะชนะการประมูลไปทั้งหมด สองแสน ตันเลยนะฮะส่วนอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันนี่ไม่รู้เขาไปอยู่ที่ไหนยังไงก็ว่ากันต่อไปนะครับแต่ว่าไทยไม่ได้นะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับพอมาดูราคาข้าวของแต่ละประเทศเห็นไหมปากีสถานเนี่ยตั้งราคาไม่เกินห้าร้อยสิบดอลลาร์สหรัฐขณะที่ไทยต้องเสนอเท่าไหร่ห้าร้อยหกสิบคือมันต้องมีส่วนต่างจากการที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นไปถึงห้าสิบดอลลาร์สหรัฐต่อตัน แล้วประเทศไหนก็จะซื้อล่ะครับ ต้องซื้อข้าวปากีสเปคเหมือนกันใกล้เคียงกันเด๊ะๆแทนกันได้เลย save ไปตั้งห้าสิบดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะฮะอ่ะไปคิดกันเอาเองนะครับดังนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้แกก็ห่วงๆนะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือว่ากันปีหน้าเนี่ยนะครับการส่งออกข้าวไทยเนี่ยมันจะสามารถทำได้เป้าเดิมเท่ากับปีนี้ที่ตั้งไว้ แปดจุดห้า ล้านตันหรือเปล่า หรืออาจจะเสียเปรียบกว่านี้ก็ได้เพราะว่าถ้าสถานการณ์ของอะไรครับบาทยังแข็งค่าต่อไปในปีหน้าสอง เดี๋ยวหนึ่งตุลาคมนี้ก็จะเฮฮาปาร์ตี้ทั่วไทยแล้วนะฮะสี่ร้อยบาททั่วไทยทุกจังหวัดนี่นะครับก็จะเหนื่อยขึ้นมาอีกเพราะว่าจะกลายเป็นต้นทุนของผู้ประกอบการกิจการต่างๆนะครับรวมถึงในปีหน้าปัจจัยบวกสำหรับภาคการส่งออกข้าวก็มีนะฮะปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอะไรต่างๆดูเหมือนว่าจะไม่รุนแรงเท่ากับปีนี้แต่มันจะไปเจออะไรฮะถ้าบาทแข็งอันนี้ก็เหนื่อยละนะถ้าเจอต้นทุนขึ้นสี่ร้อยบาททุกจังหวัดทั่วไทยก็เหนื่อยอีกเหมือนกันนะครับดังนั้นก็เลยกลายเป็นผลกระทบจากเรื่องของวงการข้าวส่งออกในขณะนี้ที่กำลังกลายเป็นปัญหากันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ